หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมจะกิน ตำส้ม พี่นิว <laughs> กินอะไร
<laughs> พี่ไวพูดไป พี่ไวพูดไปพี่ไวพูดไป
ผมจะกินน้ำส้มแล้วก็ฮอทดอก
แล้วก็นะ น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
กินเลย
เฮ้ยข้าว เฮ้ยอย่าลืมข้าวนี่ดิ
เอามาเอามาลูก
เอานี่เดี๋ยวห้องนิว
อืมเออ
ใส่พริกจากเม็ด
เขาหลับไปได้ไว้ อืมแบบบอก
บอกพี่น้องเนี่ยใส่พริกจากเม็ด
ไม่ยอมหรอก
เม็ดเดียวก็หวานแล้ว กินเข้าไปเม็ด
อู้ลมพัดเลย
ดูดูดู ยอกไม้เหมือนเศร้าอะ
เออแมนจริง
อ่ะตั้งใจกิน
เหมือนเศร้า
กินแซ่บๆ
เหมือนเศร้าเหมือนมันมีแฟนมูนี่มีแฟนดิ มีมันมีแฟนมันก็เลยบ่เหงา
นี่วาย เผ็ดบ่ ตั้งใจกินลูก
ก็ช่วย
พี่นิวกินคำใหญ่ฮะ
มันมาสิบเลยตอนนี้
อร่อยมากพี่น้อง
อร่อยบ่ลูกแซ่บบ่ เอิ้นพี่น้องมากินนำกันได้น่ะ
กินไม่ได้
กินนำกันได้แล้วพี่น้องเอ้ย
พี่นิวยังเมาปิด กินคำใหญ่ๆตำส้มมา
แซ่บเอาแท้ว่าพี่น้อง เผ็ด เผ็ดเอาแท้ว่านะ น้ำจิ้มเผ็ดเอาแท้ว่าเราพี่น้องเอ้ย
พี่วายตั้งใจกินเด้อ กินคำใหญ่ๆแซ่บๆ
อืม
แม่ไปเข้าห้องน้ำ
อืม โอ้
อืม
ข้างหลังก็
นี่ครับทุกคนขังข้าวมากินเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ครับทุกคนขังข้าวมากินเด้อขังข้าวมากินเด้อพี่น้อง
ตัวบักใหญ่นะครับ
พูด พูดดีๆพูดดีๆแล้วละขังข้าวมากินนะครับ ทุกคนนะ เผ็ดมากเลยนะครับอืม เผ็ดมาก
แล้ว ทุกคน
น้ำจิ้มโคตรเผ็ดอะไรวะจริง
บ้านทุกคนนะครับ มีค้างคาวไหม
ใช่ครับผมมีข้างคาวนะครับบ้านรีวาย เอาเก็บไว้ก่อน
มีจะเป็นละ มันหมายจะเข้าวะเข้าวันโป่งวะ
อืม จับ อืม พี่น้องเอ้ยพี่น้อง สับเอาแค่ว่ามากินน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย อืม
รู้สึกว่าเหมือน
อะไร
เหมือนว่าเรายังบ่อิ่มอ่ะแซ่บดี
อืมอืม ไอกินให้หมดไปเลย
มันจะกิน
เราจะกินนะครับทุกคนให้อร่อยแซ่บอร่อยมากนะครับ แซ่บ
อย่าปิดให้คนได้ยินแม่เขาอีตกใจเขาอี
แซ่บ
กินนำมา
มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย อย่ามาด้วยเลย ด้วยเลย เออจะมา มาแล้วครับ
กองยางลูกนั่งอยู่ซื่อ
เผ็ด น้ำมันไหลวะ ทำไมเอ่ยอ่ะ
ผู้หนึ่งมักกินตำส้มผู้หนึ่งมักกินฮอทดอกเนาะพี่น้องเอ้ย
ทำไมดีวะทำไมเรามองหน้ากันทำไมเรามักหัวเราะวะ
ไอ้อุ่นกับโอกันก็เป็นคือกันมองหน้าไปมองหน้าไป ตลก
แซ่บ
นิ้วอย่าดิ้นหลายจ้ะนั่งนิ่งๆคืออะไร
ไปแข่งมองหน้า
ฮะ
ตอนกินเสร็จเขามาแข่งมองหน้ากันนะใครก็พริบตาคนนั้นเหมือนผู้แพ้
เออ
อืมพี่กระพริบตาก็ได้
กระพริบตาบ่ได้
กระพริบตาได้
อ่ะแข่งดิ
แต่ห้ามหันหน้าหนี
อ่ะแข่งกันดิเคี่ยวไปพร้อมเอาเอาข้าวใส่ปากก่อน
<laughs> เดี๋ยวกินเสร็จกันวะ
เออแข่งเลย
แล้วเขาก็ถือกล้องไป เฮ้ ดูปืนพันพี่ เฮ้ไอ้ดูปืนผ่านบ่ ปืนผ่าน
ตั้งใจกินแม่ย่องไปร้านแล้ว
แซ่บ
ตั้งใจกิน คีบแล้วก็โชว์กล้อง คำน้อยๆอย่าคำใหญ่อะไร จิ้มโชว์ดินิ้ว โอ้ยดาดดาด
แบบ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 อุ้ย แล้วจับมากิน
โชว์กล้อง
<laughs> ตั้งแต่เริ่มคลิปมาเนี่ยยังไม่ได้กินน้ำเลย
นอนตำส้มเผ็ดใส่พริกเม็ดหนึ่ง
น้ำหมดเดี๋ยวบอกน้ำก่อน
พอก่อน แล้วแม่เอาให้ จิ้มยัง จิ้มยัง
ยังบ่อิ่มใช้ต่อ มีว่าอิ่มเชื่อต้องต้อง
เดี๋ยวแม่ไปตักน้ำให้
ยังว่าอิ่มกำลังบดขี้ในน้ำ
ตั้งใจตั้งใจ
กินพริกเลย
กินอีกอีกสองคำ
อืม
กินไล่ๆคำไปเลย เดี๋ยวมาไปมา ดูว่าดูน้ำปลาร้าดิ <laughs> ดูว่าไปดูอะไรนี่อะไรไม่รู้
อานิวยิ้มยังสวัสดีครับท่านผู้ชมก่อนนั่งลง
ฮะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมก่อน
อืม
อิ่มแล้ววะ
จงบออิ่มดูดิอะไรอ่ะ
เออ น้ำตำส้ม
ค่ะ
อ่ะสวัสดีครับก่อนอีกคำนึงแล้ว เผ็ดดิ
อีกคำเดียว
เผ็ดน้ำจิ้ม
จิ้มหน่อยเดียวนะ
ทำไมฝนนี้ตกอยู่อะ
มาแล้ว
เพิ่นยังบ่อิ่มดอกพี่น้องเอ้ย แต่ว่ากินซาจัง นิวเพิ่มเข้ามา ไป
ด่ารูปร้อนแล้วใครออกไปเหรอ
วันนี้ก็ลากันไปก่อนเนาะ
สวัสดีครับ
นิวสวัสดีครับ อย่าลืมกด
ไลค์กด
ติดตาม
เอาไหมเอาไหมหนึ่งสองสาม
กดไลค์
กด
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์
กด
กด subscribe
subscribe และกด
และกระดิ่ง
แจ้งเตือนข้างบนด้วยนะคะ
อืม อืม ครับ
ช่องป๊อปปี้
พี่
ผู้
สาว
ผู้สาว
สาวไทย
สาวไทยหลม
ไทยลม
สวัสดีครับ
ครับ